สรุปทิศทางตลาดหุ้นไทยประจำวันที่ สิบเก้า มีนาคม เซ็ต Index ปรับตัวเพิ่มขึ้นมายืนเหนือระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก จุด มีโอกาสขึ้นต่อไปทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แต่หากถูกขายต่อเนื่องลงไปเคลื่อนไหวต่ำกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซ็ต Index จะมีความเสี่ยงในการปรับตัวลดลงไปทดสอบแนวรับที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ แล้วมีโอกาสทำจุดต่ำสุดใหม่ ลงไปทดสอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ตามกรอบแนวโน้มขาลง เอส ห้าสิบ เอช ยี่สิบห้า ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเคลื่อนไหวเหนือระดับ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า มีโอกาสขึ้นต่อไปทดสอบแนวต้านถัดไปที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ แต่หาก เอส ห้าสิบ เอช ยี่สิบห้า ปรับตัวลดลงต่ำกว่า เจ็ดสี่ศูนย์ ลงไปเราแนะนำให้ stop loss การ Open Long แล้วเปลี่ยนเป็นการ Open Short เนื่องจากการปรับตัวลดลงต่ำกว่า เจ็ดสี่ศูนย์ ลงไปจะมีความเสี่ยงในการลงต่อไปทดสอบ เจ็ดสามศูนย์ แล้วก็ เจ็ดสองศูนย์ สำหรับตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future หุ้นในทางเทคนิคที่น่าสนใจสำหรับวันนี้ ตัวแรกจะเป็นตัวของบำรุงราษฎร์ แนะนำซื้อ ราคาหุ้นบำรุงราษฎร์ปรับตัวเพิ่มขึ้นเกิดสัญญาณฟื้นตัวทางเทคนิคเหนือจุดต่ำสุดเดิม ราคาหุ้นมีโอกาสฟื้นตัวกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ระดับ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เราแนะนำซื้อตัวของบำรุงราษฎร์หรือ บี เอช ที่แนวรับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แต่หากราคาปรับตัวลดลงต่ำกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ลงไปเราแนะนำให้ stop loss การเข้าซื้อตัวของ บี เอช ออกไปก่อน อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวของ ดับเบิลยู เอช เอ แนะนำซื้อ ราคาหุ้น ดับเบิลยู เอช เอ ปรับตัวเพิ่มขึ้นเกิดสัญญาณฟื้นตัวทางเทคนิคหลังจากที่ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวลดลงในระยะสั้น ในขณะที่โครงสร้างในภาพใหญ่เราเห็นสัญญาณฟื้นตัวเหนือแนวรับของโครงสร้างขาขึ้น ทำให้แนวโน้มของราคาหุ้น ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ระดับ สามจุดแปดศูนย์ แล้วก็ สามจุดเก้า แนะนำซื้อตัวของ ดับเบิลยู เอช เอ โดยมีแนวรับเนี่ยอยู่ที่ สามจุดห้าแปด และ สามจุดห้าสี่ แต่หากราคาปรับตัวลดลงต่ำกว่า สามจุดสี่แปด ลงไป เราแนะนำให้ stop loss การเข้าซื้อตัวของ ดับเบิลยู เอช เอ ออกไปก่อน ในฝั่งของตัวทองคำ ราคาทองคำเมื่อคืนปรับตัวเพิ่มขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่ต่อเนื่อง แต่เราคาดว่าการขึ้นต่อไปทดสอบแนวต้านที่ระดับ สามพันสี่สิบ หรือ สามพันเจ็ดสิบ เป็นแนวต้านสำคัญของกรอบแนวโน้มขาขึ้น แล้วเป็นเป้าหมายของการปรับตัวเพิ่มขึ้นของราคาทองคำในรอบนี้ ดังนั้นเราแนะนำให้ขายทำกำไรสถานะรองในฝั่งของตัว จี โอ เอช ยี่สิบห้า ที่บริเวณแนวต้าน สาม พันสี่สิบ ถึง สามพันเจ็ดสิบ แล้วรอการปรับฐานลงไปทดสอบแนวรับ สามพันยี่สิบ แล้วก็ สามพัน แต่หากราคาของตัว จี โอ เอช ยี่สิบห้า ปรับตัวลดลงต่ำกว่า สามพัน ลงไป เราแนะนำให้ stop loss การ Open Long แล้วเปลี่ยนเป็นการ short เนื่องจากการหลุดแนวรับที่ระดับ สามพัน ลงไป จะมีโอกาสลงต่อไปทดสอบ สองพันเก้าร้อยหกสิบ นักลงทุนสามารถดูข้อมูลทั้งหมดผ่านช่องทางของ CGS International ได้ทุกช่องทาง